ร้อนนะเช้าเช้าในชุดนี้ พวกเราร้อนนะ ทำงานดีแล้ว ครับผม ก็ รู้สึกดีนะครับ ก็ดีใจแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับแต่งตั้งผมเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับและเมื่อวานก็เพิ่ง ถวายสัตย์ปฏิญาณไปวันนี้ เข้าทำงานวันแรกนะครับก็ได้ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตามประเพณี นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เราจะดูอะไรบ้าง
ยังไม่มีความชัดเจนนะครับตอนนี้ท่านนายกยังไม่ได้มอบงานนะครับให้ผมได้กำกับดูแลในส่วนครับ
เรื่องของงานต้องพูดคุยกับรัฐมนตรีคนเก่าเพื่อสานงานต่อบ้าง
ก็คิดว่านะครับถ้าเกิดมีอะไรสิ่งที่ท่าน คิดว่าค้างอยู่หรืออะไรที่อยากให้ผมนะครับสานต่อเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติเนี่ยผมก็ ยินดีที่จะรับในการที่จะปฏิบัติให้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 สำเร็จลุล่วงเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ตามที่ท่านหวังไว้ครับ
ตอนนี้มีการให้ท่านนายกพูดอะไรไหมคะ
ยังเลยครับยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องของงานเลยครับกับ ท่านนายกครับ
แต่ว่าจะมีการลงส่งด้วยตรงที่มีแนวคิดในการที่จะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับให้ให้ให้ท่านมอบก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีความชัดเจนนะครับในส่วนของงานหรือเนื้องานหรือแนวความคิดหรือสิ่งที่ผมจะทำใน งานในหน่วยหน่วยงานต่างๆครับ ครับขอบคุณมากครับ
มีคติการทำงานในการเข้ามาเป็นที่รัฐมนตรียังไงบ้าง
ก็ผมก็คติในการงานผมก็จะตั้งใจทำงานนะครับด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ประเทศชาตินะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมนะครับมีความตั้งใจสูงมากนะครับที่จะทำงานให้เกิดประโยชน์แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จกับพี่น้องประชาชนและก็ประเทศชาติที่จะได้รับประโยชน์จากการทำงานนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ